ก็รู้สึกดีใจครับได้วัดฝีมือกับระดับโลก ก็ตอนนี้ก็รอเวลาต่อยอย่างเดียวครับศึกษากติกามามากพอแล้วครับซ้อมมา2 เดือนก็ไม่ได้ใช้ศอกเลยนะพี่ ก็มีแต่หมัดอย่างเดียว อาจจะยังไม่ชำนาญพี่แต่ก็คิดว่าน่าจะ 99% แล้วครับ ก็ดูเทปที่เขาต่อยกับพวกล่าสุดมาอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะมีพวกหมัดชุดไม่มีสูงกว่าใครอยู่แล้วแหละ เล็กกว่าแน่นอนเราเล็กกว่าแน่นอนน่าจะประมาณ 7-8 เซนได้มั้งพี่
ประมาณกี่เซน เสียดายไหมวันนั้นเสียดายไหมไฟที่เราชวดไป
เสียดายแล้วก็เสียใจด้วยครับอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะพี่เนาะเรามารู้แค่ตอนเช้าวันต่อยว่า เขาค่าน้ำไม่ผ่านแล้วก็ทำหนักไม่ได้แค่นั้นเองครับ ก็ ในวันที่ 28 มิถุนายนนี้นะครับผมก็วันลุมพินีครั้งที่ 68 ครับ อยากฝากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วโลกแล้วก็ชาวไทยทั่วโลกนะครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็นักชกชาวไทยที่จะขึ้นชกในรายการวันลุมพินีครั้งที่ 68 นี้ด้วยนะครับผมก็ เข็มขัดต้องอยู่ที่ประเทศไทยเท่านั้นครับ